วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของตลาดก็จริงๆก็ พ่อใหญ่ทรัมป์ก็วุ่นวายมาทั้งเดือนแล้วพี่เปียก <laughs> ผมไม่รู้จะทำยังไงกับเขา
อีกอีกเก้าสิบวันเนี่ยหมอนับไปอีกเก้าสิบวัน
คือ เอ่อคือบ้านเราจริงๆก็ไปขอเจรจากับเขานะนะแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่อยากคุยด้วยช่วงนี้ แต่ว่าเขากำลังซัดกับจีนอยู่จีนก็ไม่ยอมอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันมีข่าวอย่างที่อย่างที่เกริ่นให้ฟังนะครับว่าเออมันคงจะมีการพูดคุยกันได้มั้งนะครับตลาด ฝั่งของดาวโจนส์ก็เลยบวกขึ้นมาร้อนแรงนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมไปดู ภาพของตลาดเดี๋ยวแชร์ให้พี่เปียกดู
ครับครับ
ครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรากำลังอยู่เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะ
ใช่ครับ <laughs> เราควบคุมไม่ได้เลยครับพี่เปียก
เรา แล้วมันเป็นแล้วมันจะเกิดกลางคืนด้วยนะมันไม่ได้เกิดช่วงที่เราเทรดด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ตลาดเอเชียเนี่ย มาที่หลังเลยเช้าเช้าถึงจะรู้ว่าเขาเขาทำอะไรกันที่อเมริกา
อืม แต่ว่าก็
แล้ว
ครับ แต่ว่าก็ก็
ลักษณะแบบนี้ผมจะให้แนะนำ
ครับ
แนะนำถือเงินสดนะครับจริงๆแนะนำไปเมื่อสักสองสาม
ครับ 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 ตลาดเอเชียที่น่าสนใจจะเป็น เดี๋ยวจะเอากราฟให้พี่เปียกดูคือ สองตลาดนะครับมีฮ่องกงห่างเส็งครับพี่เปียกเดี๋ยวเปิดกราฟให้พี่เปียกดู อันนี้เป็นกราฟของฮ่องกงห่างเส็งครับพี่เปียกพี่เปียกมีความเห็นว่าไงครับคือกราฟมันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วนักทุนหลายท่านที่ ที่เอ๊ะกำลังจดจดจ้องจ้องอยู่เอ๊ะมันจะ ตรงนี้ไม่กล้านะฮะเพราะว่ามีข่าวนี่ครับพี่เปียกมีข่าวช่วงเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยพอขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาจดจดจ้องจ้องแล้วเพราะว่ากลุ่ม DR ที่หลายท่านลงทุนอยู่มันก็มันก็มาแบบนี้หมดเลยพี่เปียกคือคนขึ้นไปชนเส้นห้าสิบ
ผมผมคิดว่าผมเคยขายที่แนวต้านนะครับ
ครับ
ไอ้สีเขียวครับที่เป็นแนวต้านห้าสิบวันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเส้นห้าสิบวันครับพี่เปียก
ผมคิดว่าผมจะขายตรงนี้นะ คือผมอ่ะผมในอะไรอะไรก็ตามที่ผมคาดเดาไม่ได้อะหมอผมจะเลือกที่จะนั่งดูแล้วถือเงินสด
อืม
จะไม่จะไม่เบสอะ
ครับ
แล้วแล้วผมถือว่าอันนี้มันเป็นสงครามการค้า ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ
อ่าใช่ครับ
ผมผมไม่รู้ว่าทำทำเขาคิดอะไรอยู่นะในใจนะแต่ว่าการเจรจาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นแล้วรู้สึกวันนี้อินเดียเหมือนจะเหมือนจะได้แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมีข้อสรุปออกมา
อืม
รวมทั้งเราเองเนี่ยที่ไป เนี่ยก็ต้องกลับมากลับกลับมาหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาไม่คุยด้วย
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออเอาว่าตัวไหนที่ขึ้นมาที่แนวต้านตัวไหนที่มีกำไร เอ่อก็ขายออกไปคราวนี้คนที่แข็งแรงที่ต่อสู้กับอเมริกาได้ก็มีจีนนะว่าเราเรา อย่างอย่างเมื่อคืนเนี่ยถ้าเราเล่น DR ที่เกี่ยวกับ NASDAQ อ่าเกี่ยวกับ ดี อาร์ เอ็กซ์ หรืออะไรพวกนี้เราก็ได้เงินแหละ
อืม อันนี้เป็นครับ
แต่ว่าตัว อ่ะ
อันนี้เป็นกราฟของของจีนครับพี่เปียก
นี่อะไร
เมื่อกี้เป็นกราฟฮ่องกง
ครับจีน จีนก็ก็ดูดูรวมๆแล้วไอ้ฮ่องกงจะสวิงกว่านะ
ครับ
ที่จีนคงไม่ได้มีนะแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ย
อืม
จีนเนี่ยถ้าขึ้นทดสอบแนวต้าน ห้าสิบวันแนะนำขายครับ
ครับ ก็ประเด็นที่จะมาถามพี่เปียกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประเด็นหุ้นที่ เอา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 ประเด็นที่ที่พวกที่ลูกค้าเราถามก่อน นะก็จะมี
ได้ครับได้ครับ
จะเป็นกลุ่มธนาคารทั้งหมดนะที่เขายังลังเลอยู่ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไล่ตัวใหญ่ไป
โอเค
เอาภาพรวมก่อนครับพี่เปียกอยากให้พี่เปียกคุยภาพรวมกลุ่ม banking ก่อนว่าณณหลังจากที่ขึ้น เอ็กซ์ ดี จ่ายปันผลปันผลไปเรียบร้อยเนี่ยทิศทางพวกนี้มันจะเป็นยังไงครับ
ครับ
กลุ่มธนาคารนี่ครับพี่เปียก
ครับ มันจะมีโครงสร้างทิศทางที่ทางเทคนิคแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ก็คือโครงสร้างที่หลุดเส้นสองร้อยวัน
ครับ
ซึ่งในทางการเล่นหุ้นที่หลุดเส้นสองร้อยวันเนี่ยเรามักจะไม่ไม่เล่นนะไม่กลับไปเล่นนะ
อืม
ยกเว้นว่าเราพอใจกับเงินปันผล
ครับ
ทีนี้ตัว เอส ซี บี เนี่ยผมเห็นตารางที่แบงค์เราเคยเก็บเป็นแถวร้อยหรือร้อยสี่ร้อยห้าอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันยังห่างจากจุดที่เราซื้อผมก็เลยคิดว่าผมยังไม่เล่น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่หุ้นใหญ่ไปก็จะเห็นว่า ไอ้มีบางตัวเนี่ย <coughs> ซึ่งมันหลุดเส้นสองร้อยเหมือนเหมือนใน เอส ซี บี เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่กล้าเข้าจนกว่าราคาจะถึงจุดที่หมอชอบหมอจะใช้
อืม
โอเวอร์ oversold ในกราฟ week กราฟมันอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าไปเล่นตรงนั้นอาจจะดีกว่า
อันนี้เป็นเดี๋ยวผมจะแชร์ตารางปันผลให้ให้นักทุนพอได้เห็นภาพนิดนึงนะครับพี่เปียก
ครับ
อันนี้เป็น เป็นปันผลอัปเดตนะครับ ที่คุณแบงค์เขาทำให้เลย ล่าสุดเนี่ยตอนเย็นๆนี้เลย นะเราจะเห็นว่า
อันนี้อยากให้
ครับ
อยากให้ดูราคาตรงไม่ใช่ราคาตลาดนะครับราคาเหมาะสมเนี่ยซึ่งเราเคยแนะนำไว้
ครับ
ไอ้สีเขียวอ่อนนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมนั่งเนี่ยราคายังห่างจากราคาปัจจุบันนี้พอสมควรนะหลายตัวนะ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าผมจะรอดีกว่านะผมยังไม่เคยรอครับ
คือก็มีมีมีลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกันว่า เขาอยากได้ปันผลซื้อตรงนี้ได้ไหม ผมก็พยายามสอนนะพี่เปียกว่า มันไม่ยังไม่
ครับ
ยังไม่ถึงจุดซื้อนะมันยังไม่ถึงจุดซื้อที่
ยัง
ที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นจุดที่เราน่าจะชนะได้ง่าย คือตำแหน่งจุดซื้อที่เราจะชนะได้ง่าย
ได้ครับ
มันจะอยู่ต่ำกว่านี้ เช่น ยกตัวอย่าง เอส ซี บี นะครับ ตัวตัวที่เหมาะสมมันต้องมันต้องร้อยบาทลงไป เนี่ยอย่างอย่างที่คุณแบงค์เขาโชว์เขาทำไว้ให้เนี่ยคือเป็นจุดที่เราเคยซื้อ
อืม นี่คือราคาที่เราเคย
ใช่ใช่ครับพี่เปียก
ราคาที่เราเคย
เราเราเคยซื้อมาราคาเนี่ย เค ที บี เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ บาทต้องต่ำกว่า ยี่สิบ บาทเลย เนี่ยเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
ครับ
K-Bank ก็เนี่ยจริงๆเอ่อชุดแรกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจริงๆชุดชุดที่เราใส่กันเต็มๆคือหนึ่งร้อยสิบ บาทนะมันผ่านมานานแล้ว นะจุดที่เราได้เปรียบ บี บี แอล ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ บาทลงไปเนี่ยครับอันนี้คือให้ลูกค้าเห็นว่า จุดที่เราซื้อเนี่ยมันมันจะอยู่ต่ำกว่านี้ก็เลยให้ใจเย็นๆไว้ก่อน นะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ครับแล้ว แล้วก็จะมีพวกที่พอได้อยู่เป็นพวกอสังหาที่อ่ะราคาก็ถือว่าอยู่ในโซนที่รับได้ สีเขียวนี่อย่าง สี่จุดสอง นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สี่จุดสาม ล่าสุดนี่ก็ยังไม่ขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับพี่เปียกก็อย่างที่บอกว่า มันจะถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีมากหรอกเพียงแต่ว่า เอ่อตลาดมันคือเราซื้อไปก็จริงแต่ว่ามัน มันก็คงไม่ ไม่ไม่ถึงขนาดว่าดีมากอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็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 แชร์ให้พวกเราเห็นว่า
ไม่ไปไหน
มันมันไม่ได้ง่ายนะว่าว่าจุดซื้อเนี่ยเราเราต้องรอนิดนึงนะครับ อ่าทีนี้กลับมาดูตัวใหญ่
คือใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง
ครับ <laughs> ไปดู
ใจเย็นนิด
บี บี แอล ครับพี่เปียกวันนี้ขึ้น
นี่ดูดู บีบีแอล
ขึ้นเอ็กซ์ดีด้วยนี่ครับนี่ครับ
แล้วก็ดูแบงก์ใหญ่เนี่ย
กราฟเหมือนกันเลยครับพี่เปียก
เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดเลย
อืม
แล้ววันนี้ X วันนี้ X ด้วยก็หลุดลงมา จุด
ครับนี่ฮะ
ที่เคยลงไปตอนเกิดตอนที่ตกใจกันอ่ะ
ใช่ครับนี่แนวรับที่เราที่เราเล็งไว้นะครับเล็งไว้คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทลงไปนะครับนี่ต้องบอกว่า
ครับ
ลูกลูกค้าหลายท่านถามว่าเอ๊ะเอ๊ะหยิบซื้อได้หรือยังบอกใจเย็นๆเดี๋ยวต้องได้ของดีคือเกิดเดทคลอสอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับ มันมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะถ้าเกิดเติมส่งแบบเนี้ย พี่เปียก
อืม
ในในมุมมองพี่เปียกคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีกสักรอบหนึ่งไหมครับเพราะว่าธนาคารทุกตัวมันเป็นแบบนี้หมดเลย
โอเคเอ่อเอาผมดูสัญญาณอย่างนี้นะ ตอนนี้มีเงินเข้ามาในตราสารหนี้ ของบ้านเรานะ
ครับ
โดยเฉพาะตลาดตลาดตราสารหนี้ไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะหมอ
ครับ
เอ่อการเข้ามาเนี่ย ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย
อืม
แต่นี่ไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ตาสีตาสามันเป็น fund ไอ้ hedge fund ที่ลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก
ครับ
แล้วผมคิดว่าเขามีข้อมูลพอสมควรว่าเราน่าจะลดดอกเบี้ยวันที่สามสิบเมษายนเนี่ย
ครับคืออีกไม่กี่วันเนี่ยนะก็เลย
อีกไม่กี่วันเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ
ครับ
ไม่อยากฟันธงแต่ว่าคิดว่าคงลด
มันก็เลยส่งผลด้านจิตวิทยาไปก่อนนะพี่เปียก
ครับถูกต้องครับ
พวกธนาคารนี่ลงอันนี้เป็น
ถูกต้องครับ
K-Bank นะครับตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวใหญ่นะครับให้ดูตัวใหญ่แล้วก็เดี๋ยวดูตัว B-boy ใหญ่ๆตกสักตัวหนึ่ง อันนี้ K-Bank ก็ดูจะดีกว่าเขาหน่อย แต่ว่าก็
ได้ครับ
ก็ไม่ใช่ขาขึ้นเช่นกันนะออกทรงไซด์เวย์แล้วก็กำลังทดสอบเส้นสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมครับผม
นะ
มี เค ที บี เค
ครับ
ที บี
ดูตัวใหญ่ B-boy นิดนึงครับ
เดี๋ยวค่อยไปคุย นะ
นี่ฮะเหมือนกันครับพี่เปียก
นี่ เค ที บี
ครับ
แล้วก็อีกตัวที่โดนปัญหาคืองบออกมาไม่ดีคือ เค เค พี
ครับ อ่าตัวนี้คือตัวที่เราซื้อรับปันผลนะนี่ฮะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เค เค พี คำถามก็คือว่าเราเราจะทยอยซื้อกันหรือยังเราก็ต้องไปดูตัวเลขปันผลนะครับแล้วก็เราก็มานั่งดูกัน เห็นหมอตั้งรับไว้แถวประมาณสี่ห้าสี่หกนะประมาณ
ก็เป็นจุดเดิมที่เราเคยซื้อครับพี่เปียกจริงๆลูกค้าที่เล่นที่เล่นรับปันผลเนี่ย เฉพาะรับปันผลเนี่ยเขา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 ขายนะพี่เปียกเขาขายไปแล้วเพราะว่า เราซื้อมาไม้สุดท้ายเนี่ยประมาณสามสิบแปดบาทครับตรงนี้ครับพี่เปียก เนี่ยประมาณเนี้ย
ครับครับ
แล้วมันขึ้นมาเยอะเกินปันผลก็คือเราขายไปแล้วแต่จะมีนักทุนที่เขาเขาเขาถือแบบ run trend ก็ผมสั่งขายไปเรียบร้อยแล้วก็คือมันมันหลุดเทรนแล้วแหละก็เดี๋ยวก็ไปตั้งต้นใหม่ครับเพราะว่า
อืม
แต่ใครที่ซื้อรับปันผลเนี่ยที่ยังไม่ได้ขายก็ก็ถือรับปันผลเดี๋ยวก็ไปซื้อเพิ่มข้างล่างนะครับคือ มันก็เป็นจังหวะซื้อนั่นแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงจุดที่เราได้เปรียบนะก็เลยก็เลยเบรกไว้ก่อนนะครับตัวอื่นอย่างที่ปันผลดีๆอย่าง
ครับ ครับ
ที แคป ก็ทรงกราฟเหมือนกันครับพี่เปียกผมไล่ดูกลุ่มธนาคารเหมือนกันเลยครับเนี่ยเป็นขาลงหมดละใต้เส้นสองร้อย
ครับ
ที ที บีแม้ว่าจะมีการซื้อหุ้นคืนก็ตามแต่ก็ไม่รอดเหมือนกันครับพี่เปียก
อืม ให้รอดกัน
หลุดเหมือนกัน
ที ที บี ก็ลงครับ
สรุปกลุ่มธนาคารนะครับก็พี่เปียกก็ให้ความเห็นแล้วแหละว่า ถ้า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 นะครับลดอัตราดอกเบี้ย มันน่าจะโดนกระแทกอีกสักสักทีหนึ่ง นะพอโดนกระแทกอีกสักทีหนึ่งก็ใครอยากซื้อราคาของของถูกก็อ่ะค่อยไปว่ากัน
ถูกต้องครับ
นะต้องต้องรอแบบนี้นะนี่คือที่สิ่งที่ผมพยายามบอกว่า
ครับ คือคือตลาด ที่เป็นขาลงหรือแนวโน้มขาลงต้องเวลาซื้อต้องใจเย็น
ครับ
ใจเย็น
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปอีกกลุ่มนึงอ่ะถ้าลดอัตราดอกเบี้ย พวกที่มันเป็น ไฟแนนซ์มันจะดีขึ้นไหมฮะพี่เปียกอ่ะเอาก็กลับมาแบบมุมเดิมอ่ะติดล้อนี่ก็เป็นทรงเดิมเนี่ย
ครับ ดีครับแข็งแรงรอบนี้แข็งแรงเลย
ครับ ติดล้อนะฮะ
เนี่ย แข็งแรงก็คือ
ครับมี
ไม่มีนิวโลไม่มีนิวใหม่ไม่มีนิวโลใหม่
ครับ สวัสดนะครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ฮะมันก็ขึ้นมาเหมือนกับ เหมือนเขาคาดการอะไรของเขาแต่ว่ามันก็ขึ้นมาสวนตลาดนะพี่เปียก
เนี่ย นี่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
เนี่ย
ต้องครับ
เอ็มทีซี
แล้วก็มี เอ็ม ทีซี
ครับ
ตัวตัวพ่อก็คือ เอ็ม ที ซี ไม่รู้จะเล่นอะไรก็กลุ่มนี้ก็ เอ็ม ที ซี
นี่ฮะขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยเด้งขึ้นมา นี่ฮะ นี่ครับพวกเราเห็นว่าเออมันมันเหมือนเป็นสัญญาณบอกคร่าวๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะว่า finally แล้วมันจะเป็นยังไง
เรา
นะเพียงแต่ว่า
ครับ
เราก็ดูอาการข้างเคียงนะครับ อาการข้างเคียงคือเรายังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าอาการข้างเคียงมันออกทรงแบบเนี้ย ออกออกทรงออกทรงแบบเอ๊ะไอ้พวกที่ได้ได้ประโยชน์ก็ดูท่าทางจะค่อนข้าง ปรับตัวดีหน่อยพวกที่เสียประโยชน์อย่างพวกแบงก์ก็ มุดกันเลยในนี้ใต้เส้นสองร้อยกันทั่วหน้า อย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะมันเป็นเป็นจังหวะแต่ว่าเราก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ
ถูกต้องครับ
นะอันนี้ก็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 เป็นตัวที่ที่ที่ลูกค้าถามเยอะเลยคือถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยจริง กลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็ก็คงประมาณนี้กลุ่มที่เสียประโยชน์ก็ชัดเจนอยู่นะตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่เปียกที่ ที่เราเห็นว่าเอ๊ะมันมีมันมีการดีดตัวขึ้น สวนมาช่วงนี้นะฮะจะเป็น
ครับ
จะเป็นพวกค้าปลีกนะครับมีโรงไฟฟ้ากับค้าปลีกเดี๋ยวให้โรงไฟฟ้าก่อนเพราะว่าโรงไฟฟ้าเป็นตัวที่เราซื้อลงทุนไป
ไฟฟ้า
พอสมควรนะฮะลูกค้าซื้อไปพอสมควรเอาดูราชบุรีก่อน
ครับ ครับ
มีมีตัวหลักๆที่เราซื้อเพื่อรับปันผลเล่นรอบคือราชบุรีนะครับกับเอโค นะ
ครับ
ก็กำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบครับพี่เปียก ตัวเนี้ย นะอันนี้เราก็เราก็ซื้อเราก็ซื้อไปแล้วแหละเพียงแต่ว่า
ครับ ก็ถือไว้ครับไม่ไม่มีอะไรจะกลับตัวน่าจะกลับตัว
ครับ ครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่น่ากลัว
ครับแล้วก็มี Echo
ไฟฟ้าไม่ค่อยน่ากลัวแล้วก็ตัวหลักๆที่เป็นหลักเลยนะก็มี
นี่ฮะ
พี เอส ซี EGCO เนี่ยคู่เนี่ย
ครับ สัญญาณสัญญาณแบบนี้อย่างที่อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันมันเป็นแท่งเขียวยาวใหญ่นะพี่เปียก
เนี่ยเนี่ยชัดๆเลยครับกลับตัวเรียบร้อยครับไม่มีลงแล้ว
คือคงไม่ใช่รายย่อยซื้อมั้งครับพี่เปียกมันขึ้นแบบนี้นะพี่เปียกต้อง ต้องต้องเป็นรายใหญ่สักสักรายหนึ่ง
แล้วแล้วไอ้ไอ้กองทุนที่เข้ามาซื้อเนี่ยจะซื้อต่อเนื่องอาจจะถึงเดือนพฤษภาเพราะว่ามันจะมีไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เข้ามาด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็มี จี พี เอส ซี ก็เป็นตัวที่เราซื้อแบบเล่นรอบนะฮะอันนี้ไม่ใช่ปันผลนะครับเป็นเล่นรอบก็ขึ้นมาเหนือเส้นห้าสิบอีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ก็
ครับ
สัญญาณบอกให้เราเห็นว่าเออ มันมีอะไรบ้างนะครับที่ ที่ที่ที่เปลี่ยนแปลงนะครับบีกริมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบีกริมอยู่สักตัวหนึ่ง
จริงๆยังไม่เท่าไหร่จริงๆยังยังไม่ไม่ชัดมากก็มี
ครับ
จี พี เอส ซี มี EGCO ชัดหน่อย
ครับเนี่ยก็ยังก็ยังตามกราฟทางเทคนิคนะครับมันก็ มันก็มันก็แสดงออกให้ให้เราเห็นแล้วก็มีตัว B-boy นะครับอย่างตัวนี้ครับพี่เปียกที่
นี่
เราเราไม่ได้เราไม่ได้คุยนานแล้วแต่ว่าพี่เปียกก็
หมอหมอ
ส่งข่าวในกลุ่มไลน์แล้วแหละ
ขอ ขออนุญาต ขออนุญาตไปที่ ซี เค พี นิดหนึ่ง ซี เค พี ขึ้นมาแปลกๆนะรอบนี้
ครับ ซี เค Power
ไฟฟ้าเหมือนกันนะโรงไฟฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวก่อนขอไฟฟ้าให้จบ
ครับผม ครับ
ซี เค Power
ได้ครับนี่ฮะ เหมือนกันครับพี่เปียก มันมันข้ามเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันขึ้นมาคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่มันมีหุ้นหุ้นไฟฟ้าอยู่สามตัวคือ
อืม
EGCO มี จี พี เอส ซี และ ซี เค พี
ครับ
ที่ข้ามเส้นห้าสิบวันมา
เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยทยอยดูนะครับแล้วก็
ดูดีเลย
ครับ
แล้วก็มีแท่งเทียนใหญ่ๆ
กลุ่มที่เป็นค้าปลีกเอ่อผมไม่ดู โอ อาร์ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ดูแล้วแหละเพียงแต่ว่าจริงๆพี่เปียกก็ส่ง
ดูดีครับตัวดูดีเลยดูดีเลย
ครับพี่เปียกก็ส่งข่าวในกลุ่มกลุ่มไลน์ของลูกค้าเราแล้วแหละว่าไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างแข็งแรงนะค่อนข้างแข็งแรง
ใช่
คือ low ใหม่เนี่ยไม่ไม่เห็นแล้วแหละ แล้วก็กำลังเข้าไปทดสอบเส้นสองร้อย คือไม่ไม่รู้ไม่รู้ครั้งที่แล้วมันก็ทดสอบแต่ว่าถ้าทดสอบรอบนี้ผ่านก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
ใช่
คือหุ้นตัวนี้ก็ลงมานานมากแล้วแหละ ลงลงมาค่อนข้างนาน นะฮะ เอ่อพี่เปียกมีกลุ่มไหนที่ที่พี่เปียกอยากจะคุยกับนักทุนไหมครับ
มีปิโตรเคมีครับหมอ
ครับผม เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ก่อน
จริงๆเราก็ตามดูมาสักหลายหลายระยะแล้ว
ครับ
รอบนี้กลับเป็นเนี่ยปูนใหญ่กับ พี ที ที จี ซี
ครับ
ที่เริ่มดูดีขึ้นเรื่อย
เอ่ออย่างที่เราเห็นคือไม่ไม่มี low ใหม่นะครับพี่เปียกสิบสี่จุดห้านี่แตะไปสองรอบแล้ว
ๆใช่
แต่ว่าเอาหลักกราฟมันยังไม่กลับตัวหรอก แต่ว่ามันไม่มี low ใหม่ให้เราเห็นแล้ว เนี่ยประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวของปูนใหญ่นะครับ ปูนใหญ่ ปูนใหญ่แล้วก็เราก็มีลงทุนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกันฮะ แบบ จะพูดเต็มปากว่า double bottom เนี่ยมันก็ต้องรอให้มันขึ้นข้ามก่อนนะ แต่ว่า
อืม
มันก็ต้องรอนิดนึงเพราะว่าผมดูแล้วมันมันมันคล้ายๆกันคือมันแตะ low เดิมแล้วมันก็ rebound นะก็ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืมอืม
เดี๋ยวเราก็คอยดูนะนี่นี่ปูนใหญ่นะครับ แล้วก็ ไอ วี แอล ตัว B-boy นะครับดูตัว B-boy เนี่ยนี่ฮะก็ แต่ว่ากราฟจะไม่เหมือนเขานะเอ่อ ไอ วี แอล ยังไม่ค่อยดีครับพี่เปียกดูกราฟ
อ่ายังไม่ค่อยดีแต่ว่าก็โอเคละพอได้แต่ว่าถ้าถามว่า ดีอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปูนใหญ่กับ พี ที จี ซี
ครับแล้วก็ก็เป็นเป็นตัวที่นั่นแล้วแหละ เอ่อเขาเรียกว่า พวก China Play ไหมพี่เปียก หรือหรือยังไงฮะเขาเขาเรียกยังไงฮะกลุ่มนั้นอะ China Play นี่เพราะลูกลูกค้าถาม
คือคือตอนนี้มัน คือตอนนี้มันมันมันสู้กันสองฝั่งถูกไหมอเมริกากับจีน
ครับ
ปัญหาคือเราแทงข้างไหน ถ้าเราแทงจีนเนี่ยไอ้พวกนี้มาปูนใหญ่ พี ที จี ซี ไอ วี แอล มา
ครับ
แต่ว่า ไอ วี แอล เนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานมันอยู่ที่อเมริกาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
มันเลยไปขึ้นที่ปูนใหญ่กับ พี ที จี ซี
ครับ อ่ะทีนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นอเมริกา ให้พี่เปียกเอ่อดูให้ลูกลูกค้าย้ำอีกทีว่า คือจริงๆผมบอกตั้งแต่ death cross แล้วแหละว่ามันมันจะเป็นแบบเนี้ย นะมันจะมีจังหวะสวิงเหวี่ยงเงี้ยครับ
อืม
คือ
อืม
ขึ้นแรงลงแรงเหวี่ยงเหวี่ยงแต่ว่าจะไม่ใช่จะยากแล้วคือเป็นขาขึ้นจะยากแล้ว ทุกทุกตัวเหมือนกันนะนี่ดาวโจนส์นะครับ
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เหมือนกันครับพี่เปียกเกิด death cross
ถูกต้องครับ
หมดเลยแล้วก็ NASDAQ นะครับเหมือนกันนะ NASDAQ ก็เกิด death cross มาหมดทุกตัวเลยนะครับ ตลาดหุ้นอย่างยุโรปนะครับ มันกลับดูดีกว่าอย่าง DAX เยอรมันพี่เปียกดู มันข้ามเส้นห้าสิบนี่ฮะ
ครับ
DAX เยอรมันนี่ดูดีกว่าเพื่อนเลย แล้วก็ ตลาดหุ้นอย่างฝรั่งเศสนี่ก็ยังยังดูไม่ดียังดูไม่ดีนะ
ครับ
มีตัวของอิตาลีนะครับก็ใช้ได้ครับข้ามเส้นสองร้อยแต่ว่าดีสุดคือ
ครับ
ดัคเยอรมันนะครับ เนี่ยพวกเราเผื่อเผื่อจะได้เป็นข้อมูล
ครับ ที่ที่ใหญ่
ครับแล้วก็ตลาดหุ้นอินเดียนะครับอย่างเซ็นเซ็กอินเดียก็ไม่เลวครับพี่เป๊ก
ที่ใหญ่ของยุโรป
ข้ามเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันครับแบบนี้ก็
สวยเลย สวยเลย
ก็ก็น่าจะน่าจะเป็นไปได้อยู่ว่าที่พี่เปียกบอกว่าเอ๊ะเขาเจรจากันได้หรือเปล่าแต่ว่ามันไปแล้วครับกราฟทางเทคนิคมันไปก่อนแล้ว เนี่ย
คือมันมีคนมันคีมองว่าเอ่อหมอเคยได้ยินคำว่าตาอินกับตานาไหม
ครับ
ตาอินกับตานานี่คืออเมริกากับจีนนะ
ใช่ครับ
ไอ้ตาอยู่เนี่ยคือคนนี้แหละ
ใช่ฮะ
อินดิ ตามดูดีๆแล้วกัน
อินเดียนี่มีมีเศรษฐกิจใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับแล้วก็ประชากรอีกเยอะมากนะ
ไม่ใช่เล่นเลย
จริงๆ
ใช่ใช่
โอ้โห คือไม่แน่เหมือนกันแหละจะเป็น คือช่วงนี้กำลังกำลังนั่นอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปนั่นกันแล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียย้ำอีกทีนะฮะที่ดีสุดก็มีเอ่อห้างฮั่งเซ็งฮ่องกงครับ ที่โอเค
มีมีสิงคโปร์ครับหมอสิงคโปร์สิงคโปร์สู้ได้
อ่า เอส ไอ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับไอ S สิงคโปร์ตัวไหนฮะตัวย่อมันอะไรนะพี่เปียก
เออ ใช่ สิงคโปร์ F F F T S ไม่แน่ใจป่ะ สิงคโปร์ดูที่ดูที่ index ก็ได้ครับ index แล้วก็ไปสิงคโปร์
อ๋อได้ครับ อ่านี่นี่หรือเปล่าครับสิงคโปร์
มีไหมครับ
index หรือเปล่าตัวนี้
ไม่ใช่ถูก เออ
เนี่ยข้างล่างก็เป็น
มันต้อง Straits Times Straits Times หมอลองดู Straits Times S T S T I หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืมครับ นี่ ฮะ
S T I ได้ไหม
Straits Times Index ครับนี่ฮะ อ่ะ
อ่า
นี่ก็คล้ายๆอินเดียเลยครับพี่เปียก
เออเนี่ยครับผม
เนี่ยพุ่งชูดเป็น V shape เลย
อืม อืมสิงคโปร์เนี่ยผม เอเอเชียมีสิงคโปร์ซึ่งเขาเขาเข้าใจได้นะคือสิงคโปร์เป็นตัวแทนอาเซียนแล้วก็
อืม
อินเดียก็เป็นอะไรที่ที่ดูดีนะ
ครับ เนี่ยก็ก็จริงๆเนี่ย เอ่อให้เราเนี่ยพี่เปียกเสิร์ฟมาคือสิงคโปร์นะครับตัวหนึ่งนะคือผมไม่ได้ใส่ไว้ในนี้แต่ว่า อินเดียนะครับเนี่ยกราฟมันเป็นแบบนี้ครับกราฟมันเป็นเหมือนวิ่งเป็น V shape ขึ้นไปเลยแล้วก็มีฮ่องกงฮั่งเส็งนะที่
อืม
กราฟมันเริ่มมันเริ่มทดสอบแต่ว่าจีนยังไม่ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับย้ำอีกทีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตลาดเวียดนามนี่ก็ยังยังดูไม่ดีนะนะตลาดเวียดนามก็ยังดูยังดูอ่อนแออยู่นะประมาณนี้บ้านเราก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
อันนี้มันมีมัน อ่ามันมี DR ที่สิงคโปร์ที่เราเล่นได้ด้วยนะลองตามตามดูแล้วกัน
ใช่ครับ อ่า DR นี่สิงคโปร์ก็มีเป็นขาขึ้นด้วยนะพี่เปียกไม่ใช่ขาลงเลยนะครับ
พูดนะ เออเออ
แต่เพราะว่าผมทำกราฟไว้ลูกค้าเดี๋ยวผมจะผมจะจำได้อยู่ว่าเอ่อพวก
ใช่
DR นี่มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูเนี่ยนี่ฮะ อ่า DR อัปเดตมีอยู่สองตัวครับพี่เปียกที่ ที่เป็นขาขึ้นนะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง
ครับ
แต่ว่าอ่าที่ที่เป็นสีอื่นเนี่ยเดี๋ยวแชร์นิดนึง ที่เป็นสีอื่นเนี่ยคือไม่มีแล้วนะครับคือมัน มันมันมันไม่ขึ้นละนะครับนะมันไม่ขึ้นคือมันเป็นขาอันนี้ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ สิงคโปร์ Telecommunication เนี่ยครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะกราฟที่เป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
เนี่ยเป็นขาขึ้นนะไม่ใช่ขาลงนะครับเนี่ยมันจะมีแล้วก็
อืม
STEC สิบเก้า อ่า STEC สิบเก้านะฮะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูกราฟตัวนี้ STEC สิบเก้าก็ดีเหมือนกันครับพี่เปียกตัวนี้ก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ทำ new high ไปด้วยนะฮะนี่ครับเนี่ย เนี่ยกราฟดีมากนะฮะของอันนี้ของหยวนต้านะครับเนี่ยถ้าใครสนใจก็ไปดู นะ คือมันก็จะมี DR ที่ ที่ ที่พอจะเป็นขาขึ้นอยู่บ้างแต่ว่า แต่ถ้าถามจริงๆเยอะไหมก็ก็น้อยนะครับแล้วก็มีทองคำนะมีโกสิบเก้ากับโกศูนย์สาม นะครับที่ ที่ที่ยังเป็นขาขึ้นยังยังยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
ใช่
อ่านอกนั้นก็เป็นไม่ไม่ขึ้นละจะมีล่าสุดมีป๊อปมาร์ทนะใช่ครับ
เออ ก็ยังไปต่อ ไปต่อ
อ่ะพอดีแล้วหมด
อินเดียอินเดียเราก็มีอ่า DR นะครับ
อินเดียใช่ไหมครับพี่เปียก
เออ
อินเดียนี่รู้สึกตัวไหนนะอินเดีย อ่ามันจะมี
อินเดียเราก็มี DR อยู่นะคือผมอยากให้ทุกคนศึกษาเยอะๆมันมันมันเล่นได้หลากหลายมากนะ นะครับหมอตัวเบอร์เบอร์สี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ
เบอร์สี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับนี่ฮะ
อ่าสี่สิบเอ็ด
อ่าอินเดีย อี เอส จี อ่านี่ตัวนี้ ก็ คือ ก็เป็นก็เป็นก็เป็นอะไรนะฮะเป็นเป็น มันมาจากตัวตลาดใหญ่ด้วยนะฮะคือเนี่ยก็ขึ้นแต่ว่า อ่าข้าม สี่จุดเจ็ด เมื่อไหร่ก็รู้เรื่องนะครับเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยนะที่ที่ที่พวกเราดูกันอันนี้เป็นตัวของ DR ของอินเดียนะครับเนี่ย ก็ถือว่า
ครับ
ถือว่าถือว่าก็ต้องไปดูนะฮะต้องต้องไปศึกษาดูเพราะว่ามันมีเยอะครับผมส่งให้ลูกค้าเนี่ยห้าสิบกว่าตัวพี่เปียกแต่ละวัน <laughs> แต่ว่าผมจะเลเวลสีไว้ให้ว่าเอ้ยอันนี้มันใช้ได้นะอันนี้มันใช้ไม่ได้
เยอะเยอะ
ใช่ครับ <laughs> ประมาณนี้ เอาละครับก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวก็ได้เวลาแล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวช่วง วันพุธหน้านะครับก็คงเหมือนเดิมนะแล้วก็เดี๋ยวคุณแบงก์ก็อาจจะเข้ามาเพิ่มเติมวันนี้คุณแบงก์ติดธุระแต่ว่าเขาก็ทำ
ครับ
เขาก็ทำไอ้ตัว อะไรนะฮะกราฟตารางอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว
ครับ
สัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงครับขอบคุณครับพี่เปียกเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับ